รา
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับเจนนี่แสนสวยคนเดิมนะคะวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชิมนะคะอาหารนะคะจานเด็ดของดาราค่ะซึ่งดาราคนนี้นะคะเป็นดาราที่เป็นนางเอกชั้นนำของประเทศไทยเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาพบกับเธอเลยค่ะ คุณ
สวัสดีค่ะดิฉันอ้ำพัชราภาพมีเชื้อ บ้า
บ้า
บ้าค่ะ
ค่ะวันนี้วันนี้คุณอ้ำจะพาเราไปกินร้านอะไรเหรอคะ
ค่ะร้านนี้ก็เป็นร้านโปรดของอ้ำเองนะคะมีชื่อว่าร้านโกอ้วนค่ะ
ซึ่งอาหารจานที่อ้ำโปรดที่สุดนะคะก็จะเป็นซาลาเปาทอดของขึ้นชื่อของร้านค่ะ
แล้วก็ ขอโทษนะคะคุณอ้ำ เจ้าของร้าน ไม่แนะนำเลย
ค่ะแล้วนี่ก็เจ้าของร้านนะคะ
สวัสดีก่อน
เดียนเจ้าของร้านค่ะ
คุณลิลลี่นะของแงะค่ะ
เอาอยากจะให้เอ่อคุณทางเจ้าของร้านนะคะช่วยแนะนำเมนู
ได้ค่ะ
ที่แบบขายดิบขายดีที่สุดของร้านหน่อยค่ะ
เมนูแนะนำของร้านนะคะซาลาเปาทอดนะคะเราจะทอดด้วยน้ำมันสุดแสนพิเศษค่ะน้ำมันมวยค่ะ
กินได้
กินได้เหรอคะ
กินแล้วจะสวยเหมือนคุณอ้ำใช่ไหมคะ
ค่ะคิดว่าจะสวยอย่างเงี้ยแล้วค่ะซึ่งร้านนี้อ้ำก็ขอบอกเลยนะคะว่าขายดีมากค่ะดูสิคะแต่ข้างหลังค่ะคนแน่นร้านกันเลยทีเดียวค่ะ
เห็นไหมคะ
ไม่มีที่นั่งกันเลย
แต่เจนนี่รู้สึกว่าไม่อยากกิน
หอยค่ะหอยนะคะเราจะคัดเลือกแต่หอยที่มันแข็งค่ะหอยไม่แข็งเราไม่เอา
สวยแบบนี้ แข้งซ้ายแข้งขวา
ใครหอยแครงได้แข่งหอย
ทั้งสอง จะแข็งด้านไหนเราก็เอาทางนั้นค่ะแต่ถ้าไม่แข็งเราไม่เอาเด็ดขาดค่ะ
ค่ะค่ะ ชิมกันเลยค่ะ
ชิมกันเลยดีกว่าค่ะ เอานะคะ เอาทิ้งใหม่ค่ะ กินมือค่ะ
เรียนคณะอะไร
คณะอกค่ะ พี เอ็ม พี โทษค่ะเภสัชค่ะ คราวนี้อ้ำก็ขอลาไปก่อนนะคะใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ไม่มอบของให้กูอ่ะ
โอ้ของ
อ๋อลืมมอบค่ะลืมมอบ
เจ้าของร้านทวงของ อะไรเนี่ย คุณ เจ้าของร้านอยากได้เก้าอี้
เจ้าของร้านเนื่องจากร้านแน่นมากเลยนะคะวันนี้เราจะเหมามอบเก้าอี้ค่ะ ให้เจ้าของร้านค่ะ เจ้าของร้านค่ะ เร็วร้องเพลงจบแล้ว
เดี๋ยวขอขอบคุณก่อนสิคะมือ
เก้าอี้เก้าอี้ดิฉันเลยนะคะเมื่อกี้
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน
โรงพยาบาลยัง
คุณลี่นาคองแงนะคะเจ้าของร้านโกอ้วนนะคะแล้วก็คุณอ้ำพัชราภาพนะคะมีเชื้อ
บ้า
ค่ะสวัสดีค่ะเจนนี่แต่สวยก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ
จานดารา